ปาดออกมาได้เลยทุกคนเลยจะโฟกัส โอ้เห็นไหมล่ะ
ลมแจม ลมแจมใช่ไหม
คนละเพลงอันนั้นเพลงใหม่
ไม่ใช่ลูกคนละเพลง เวลาเธอยิ้ม
สวัสดีครับ
กีครับผม
พบกับผม
เอเชียครับ
แต่วันนี้นะครับมาเห็นพวกเรา3คนแบบนี้นะครับแน่นอนเพราะว่าเรามาอยู่ในรายการ Friday Holiday นี่เอง
รายการที่จะพาพวกเรามาทำกิจกรรมในวันเทศกาลแสนพิเศษแบบนี้นะครับเราจะหยุดอยู่บ้านได้ยังไง
ครับและไหนๆเราก็อยู่กัน3คนแบบนี้คิดว่าเรามาทำกิจกรรมเนื่องในวันอะไรครับ
วัน ลอยกระทงเฮ้ย
เฮ้ย
วัน ขอสมุก
สงกรานต์ครับ
เฮ้ย วันวาเลนไทน์นั่นเองครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Rovi BKK ครับ
และผมก็ได้ไปดูทางเพจของทางร้านนะครับเขาได้มีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ collab กับ REENP ในวันวาเลนไทน์นี้ด้วย
แน่นอนครับงั้นเอาเป็นว่าพวกเราไปดูเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้าน Rovi BKK แล้ว กิจกรรมที่เราจะทำในวันวาเลนไทน์นี้ก็คือเวิร์กช็อป paint แก้วนั่นเองครับอย่างที่พี่เอเชียพูดเลย
ซึ่งทางร้านนะครับไม่ได้มีแค่กิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับยังมีเมนูสุด special นะครับที่ได้จากการเวิร์กช็อปนั่นเองนะครับและยังมี mini exhibition นะครับของทางรีพีนั่นเองครับผม
ครับแต่ก่อนเราจะไปดู exhibition นะครับเดี๋ยวเราไป paint แก้วกันก่อนดีกว่า
งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ
ก็นี่จะเป็นแก้วที่เราจะมาใช้ในการ paint กันนะครับ แล้วเราก็ยังมีแบบของ VNP ที่สามารถเอาไปติดบนตัวแก้วแล้วก็ paint ตามให้เป็นตาม outline ของตัวนี้ได้ครับ
งั้นว่าเรามาเริ่ม paint กันเลยดีกว่าครับทุกคน
ขั้นตอนแรกแกะสติกเกอร์ออกจากกระดาษแล้วติดลงบนแก้วครับ เริ่มจากริมฝั่งใดฝั่งหนึ่งวนไปจนสุด
อย่างรวดเร็วลูก เอเชียแล้ว พี่กี้อย่าลืมแกะสติกเกอร์
งั้นดันกลับไปดันกลับไปดันอันนี้ลงไปเราค่อย
<laughs> อะไรครับ ผมอยากได้ลายก้อนเมฆ
ไม่เป็นไร
และตอนนี้นะครับผมก็ได้ พลาดตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยฮะคือขั้นตอนแกะขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะพยายามซ่อมมัน พี่วินพีผมขอโทษนะฮะ พี่เฉียมันไม่ได้เลย
ไม่ได้โอ้โห อ๋อมันขยับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ พี่อันนี้ขอหน่อยได้ไหม
นี่เสร็จแล้วนี่
อย่างนี้นะครับ
นี่ทำไมพี่
ต้องแค่
ชิวๆเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังวาดภาพแบบ ได้
ลองสีลูก
อ๋อครับ อันนี้กำลังลงสีนะ เป็นรูปก้อนเมฆอะ
พี่มันผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดตรงไหน
มันไม่ติดคือถ้ามันติดไปแล้วมันจะแกะออกแล้วติดใหม่ไม่ได้เพราะมันเป็นแบบผง ต้องติดรอบเดียว
ไม่เป็นไรมันสามารถเป็นอะไรก็ได้ พี่ทำอะไรก็โชว์กล้องด้วยนะ
ซึ่งที่จริงมันง่ายมากๆเลยนะฮะแต่ว่า น่าจะเป็นเรื่องของ skill issue ละอันนี้ ตอนม.ต้นนะฮะ ผมเคย ได้เกรด ศิลปะค่อนข้างแย่ฮะก็เลยไม่ค่อยแปลกใจ แล้ววันนี้คือดึงศักยภาพมาแบบสุดความสามารถอยู่
ผลงานไม่เป็นไร
ขอวาดเองเลยได้ไหม
ได้
ขั้นตอนต่อไปคือการที่เราใช้พู่กันจุ่มสีแล้วทาลงฟองน้ำไม่ควรทาชุ่มเกินไปนะครับทาแค่พอหมาด แล้วหลังจากนั้นก็ทำการลงสีด้วยการกดฟองน้ำเบาๆตรงที่ว่างจนเต็มลายทั้งหมดแล้วเมื่อสีแห้งแล้วนะครับก็ให้แกะสติกเกอร์ทั้งหมดออกอย่าง ระมัดระวังเสร็จแล้วก็ paint ต่อตามที่ต้องการเลยครับ ซึ่งเนื่องจาก ผมพลาดไปนะฮะผมขออนุญาต paint เองเลย
พอเราเริ่มทาสีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก่อนแกะแบบ
ตัวอย่างที่ดี
<laughs> ก็อย่างที่ดี
อย่างไรเทปนี้รอดแล้วฮะเพราะว่าเรามี เด็ก อวดหน่อยอวดหน่อย
เด็กถาปัดครับ
นี่
พี่กิต
ครับผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังวาดครับ
วาดอะไรลูก
วาดตัวอักษรนะ
อุ้ยจะมาถอดอะไรลูก
เฮ้ย
ชื่อตัวเอง
เออ
ชิวๆไม่ชิวเท่าไหร่นะ
เออ
พยายามอยู่ ก็ชุบ
ผมรักผิดหลัง
คือผมใช้พู่กันจุ่มสีแล้วทาลงไป
ก็อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
หรือว่าพี่ใช้นี่จุ่มเลย
แบบพี่เทออกมาก่อน
เทลงนี่เหรอ
อืม
ถ้าพบรักพร้อมแล้วจุ่มเลยจุ่มปะเอาผู้กันปาดออกมาได้เลยไม่ต้องใช้ผู้กัน ถูกเห็นไหมล่ะ ลองลูก บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอ่ะพูดกันสักหน่อย
เย็นฮะน่าจะเปิดแอร์แรงวันนี้
อ๋อแล้วพี่พบล่ะบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง
วันนี้อบอุ่นฮะ
อุ้ยอบอุ่นยังไงลูก
คือร้านเขา set mood and tone มาค่อนข้างน่ารักฮะ
อ๋อ
feel แบบอยู่ได้ทั้งวันสบายๆ
ที่เอเชียล่ะ
เป็นวันที่สงบสุขดีครับ ร้านแต่งดูอบอุ่นดูสบาย นั่งแล้วรู้สึกสบายใจครับ
เอ้ยสบายใจเพราะอะไรลูก
เพราะว่า ร้านครับ
อ๋อ
อ่า
ศิลปะกับความรักเนี้ยที่อยากรู้ว่าเออเรามานั่งเป็นแก้วเนี่ยมันคือศิลปะเนาะแล้ววาเลนไทน์เนี่ยเป็นความรักหนูว่าศิลปะกับความรักอะมันเกี่ยวเชื่อมโยงกันยังไงลูกลองเล่าให้ฟังหน่อยในความคิด opinion ของพวกหนู
ศิลปะกับความรักเหรอครับ เหมือนกันตรงที่มันไม่มีถูกไม่มีผิดครับ
เขามาเหนือแล้วเราเหลืออะไรอะ
อุ้ย
แล้วมีอย่างอื่นต่อไหมลูก
ไม่มีแล้วครับ
โอเค พี่พบรักละ
ผมว่า โอ้มาเหนือแล้วผมแบงค์เลยแป๊บนึงนะฮะขอคิดแป๊บนึงฮะ
พี่กิต ศิลปะกับความรักลูก สำหรับพี่กิตมันคืออะไรอ่ะเชื่อมโยงให้พี่ฟังหน่อย
น่าจะเหมือนนะ
เพราะอะไรอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ความรักเขียนขึ้นมาฮะศิลปะก็เขียนขึ้นมาเหมือนกันนะ
แล้วเขียนคือเขียนขึ้นมาจากอะไรลูก
ปากกา
เออ
อืม
หมอพบรัก
ความรักกับศิลปะเหมือนกันตรงที่ว่าไม่เห็นแต่สัมผัสได้ฮะ
อุ้ยมันเป็นยังไงลูกมันใช้อะไรลูก
เหมือน ศิลปะบางทีแบบอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรูปภาพหรือว่า งาน paint อย่างเนี้ยเราอาจจะเห็นแต่ความจริงแล้วผมรู้สึกว่าศิลปะอาจจะมีแตกหลายแขนงฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งการแสดงการเต้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งบางทีศิลปะเราก็แบบไม่ได้ใช้แค่แบบ sense 5 sense ของเราฮะบางทีมันก็มีแบบ feeling มา involve ด้วย ก็เหมือนความรักฮะเป็นเรื่องของความรู้สึก
อ่างั้นพี่จะไปต่อเลยนะคือแบบว่าพอเราเชื่อศิลปะความรักแหละพี่ก็เลยแบบมีเพลงรักๆที่เหมาะกับวาเลนไทน์นี้ มาสอบถามพวกหนูแบบเหมือนในเพลงเนี้ยมันจะมี question หรือแบบมีนัยยะสำคัญที่แบบอยากสื่อสารออกมาในความคิดของพวกหนูทั้งสามคนเนี้ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับประโยครักพวกนี้ในเพลงแต่ละเพลงนี้ละกัน เริ่มที่เพลงแรกพบรักจะได้เข้ากับพี่พบพอดี เออพบรักจากอีวรันทรเนาะคือเขาร้องว่า
ฉันชอบเผลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหม ฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกลที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง
ประโยคประมาณเนี้ย มี ความคิดเห็นยังไงกับเพลงนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ดีฮะ เหมือนเราชื่นชมเขามากจนแบบ แค่ทุกครั้งที่เราแบบเห็นเขาแล้วเราได้แบบสบสายตาเขาเนี่ย เราก็แบบบอกรักออกมาโดยไม่รู้ตัวแล้ว
อ่า พี่กินเหรอ
น่าจะเป็น feel ที่ นางผีเสื้อสมุทรอะ
ทำไมครับ
แบบ กำลังจะกินปลาอยู่ แล้วไม่อิ่มก็เลยแบบ
แล้วถ้าเทียบเป็นแบบเหมือนเมสซี่
ก็เตะบอลเก่งเหมือนแมตช์ล่าสุดเงี้ยก็แบบโหม่งเข้าไปด้วยแต่ก็แบบเสมอแต่ก็ยังแบบโชคดีที่แบบเหมือนแบบเมสซี่แก่แล้วก็แบบเขาเลยเปลี่ยนตัวออกให้เมสซี่พักบ้างแต่ยังโชคดีที่แบบนาทีสุดท้ายทีมตีเสมอทันก็เลยแบบไปจบที่การโดนจุดโทษอะไรเงี้ยก็เลยได้แชมป์มาครับบ้านนี้ครับ
อ๋อโอเคพี่เอเชียต่อเลยเลยลูกมา
ก็ตรงไปตรงมาดีครับ ก็พูดตาม ก็เผลอสบสายตาก็เผลอบอกรักไปด้วย
เออ
ก็พูดตามความรู้สึกของตัวเองครับ
อืมถ้ารักแรกพบของ Tattoo Color ล่ะที่เขาถามว่า
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรอ่ะ
ก็น่าจะแบบ เห็นครั้งแรกก็แบบ ตกใจ
ตกใจทำไมลูก
น่ากลัวอะไรแบบเนี้ย
เอ๊ะทำไมมันน่ากลัวล่ะลูก
แบบเฮ้ย รักแรกพบ
แท้จริงเป็นอย่างไร
ไม่เคยเห็นไง
อ๋อ
ใช่
ฉันได้เจอแล้วเงี้ยเหรอก็เลยตกใจ
เออ เพราะแบบรักแรกพบมันแบบ ตกใจใช่ฮะ ประมาณนั้นฮะ
พี่พบต่อเลยลูกรักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
คือผมอ่ะเคยไปอ่านมาที่
เออมาเราจะมาแล้ว
เขาบอกว่าพี่รัฐอ่ะที่จริงอ่ะเขากะว่าจะแต่งเพลงนี้เป็น parody ของพี่บอยพอเขาไปอ่านมาว่าเอ้ยความจริงแล้วอ่ะที่พี่บอยเขาพูดถึงรักแรกพบอ่ะเขาพูดถึงลูกของเขาว่าแบบขนาดเขายังไม่ได้เจออ่ะแบบยังไม่เคยเจอก็ รักแล้วคือมันเป็นความรักที่แบบ
อืม
unconditional มาก
เอ
เขาเลยจบด้วยเออ
เดี๋ยวเพลงมันแมว
แท้จริงเป็นไง มีอยู่จริงใช่
รักแท้มีอยู่จริง
ใช่เขาเลยเข้าใจว่าอ๋อรักแรกพบเนี่ยมันมีอยู่จริงนะเว้ยอาจจะเป็นในรูปแบบของแบบครอบครัวก็ได้อะไรแบบนี้ ใช่ก็น่ารักมาก
พี่เอเชียล่ะลูก
ก็เหมือนที่พบบอกนะครับก็คือ รักไม่มีรูปแบบสามารถเป็นมีรักแรกพบกับอะไรก็ได้
อืม
ในชีวิตและสุดท้ายมันก็มีอยู่จริงตามที่พี่เขาบอกครับ
แล้วพี่เอเชียเคยรักแรกพบกับอะไร something ไหม
ก็อาจจะมีครับ
อืม
แบบ
คืออะไรลูก
พ่อแม่อะไรอย่างนี้ที่เจอ
เอ
อ่
ทุกวัน
อ
าใช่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 
ถ้าให้หนูไปวัดกับปะล่ะกับใครสักคนหนึ่งอะหนูคิดว่าแบบเรื่องความรักเนี่ยหนูไม่แพ้แน่ๆอย่างเงี้ยหนูอยากเรื่องอะไรที่หนูจะแบบกล้าที่จะวัดกับเขา ที่เอเชียบ้าง
วัดอะไรกับเขาเหรอครับ
เออ
วัดกันเลย ฉันคงไม่แพ้ใคร
หรือพี่ภพมี
ฮะ
ยัง
ใช่เหมือนอะไรสิ่งที่ว่า
แข่งกับคนอื่นเหรอพี่
ใช่ถ้าหนูต้องไปวัดแบบว่าถ้าหนูต้องไปตามจีบใครสักคนหนึ่งแล้วเขาแบบมีคู่แข่งเนี่ยหนูกล้าที่จะวัดเนี่ยหนูกล้าที่จะวัดอะไร
ตั้งใจรักแล้วกันฮะ
เอ้ยยังไง
ผมมั่นใจว่าตั้งใจรักใครไม่แพ้คนอื่น
ถ้าเรามีคะแนนความตั้งใจรักของเราเนี่ยเราให้สุดกราฟเราที่เท่าไหร่
ก็กราฟเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
เออมีร้อยให้ร้อย
มีร้อยให้ร้อย
อุ้ยพี่เอเชียมี
เขามีร้อยเขาให้คุณ20
อุ้ยทำไมล่ะลูก
ผมมี50 50สตางค์ผมให้คุณหมดเลย
เออ
น้อยน้อยมาก
ก็คงวัดได้ทุกเรื่องครับก็ต้องมาลองดูกันอีกที
เอ้ย พี่กินเหรอลูก
ขนาดฮะ
ขนาดอะไรลูก
ตัว
เออทำไม
คิดว่าผมตัวอ้วน ก็แบบ
เป็นเอ็กวอมเหรอ
กินกินเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบไปกินบุฟเฟ่ต์ก็แบบ หิว มันก็เลยแบบต้องกินเยอะพอบางทีแบบกูไม่คุ้มไง
มาอีกสักเพลงอ่ะอีกสองเพลงสุดท้ายจากพี่เอธรรมดาแสนพิเศษ Extraordinary สำหรับพวกหนูอะคืออะไร
อุ้ยเพลงนี้ผมชอบ
จาก Anatomy Rabbit
อันนี้ง่ายมากเลย ธรรมดาที่แสนพิเศษคิดว่า
อาหาร
เปรียบได้กับ ฟุตบอล
ทำไมลูก
เหมือนเมสซี่อะฮะบางที ถ้า skill การเล่นอะเขาไม่ต้องหวือหวามากแต่แบบ skill การเล่นเขามันมีแค่ไม่กี่ท่าแต่มันสามารถใช้ออกมาได้เป็นประสิทธิภาพซึ่งบางท่ามันแค่แบบถ้าแค่
อ๋อ
body feint คือแค่ท่าโยกหลอกธรรมดาทั่วไปไม่จำเป็นต้องแบบสวยงามเวอร์วังแต่มันพอสามารถใช้ได้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพมันก็แบบออกมาแบบพิเศษอยู่แล้ว
อืม
เพราะแบบแต่ละท่าแต่ละลูกแต่ละการเลี้ยงของเมสซี่แบบสุดยอด พอคุณไปดูบางถ้าคุณไปดูคนอื่นเล่นคุณจะคิดว่าสิ่งนั้นมันโคตรสุดยอดแต่ถ้าคุณมาดูเมสซี่เล่นคุณจะคิดว่าสิ่งนั้นอะแม่งโคตรธรรมดาสำหรับเขาเลย
มีใครตอบอีกไหมลูกมา
พี่เชวันไหมพี่
ก็ คงเป็นสิ่งได้เห็นจากคนทั่วไปอะครับคนรอบตัวอะไรอย่างงี้ว่าบางทีเราอาจจะมองเขาแบบผ่านๆก็มองเออเขาคงไม่ได้เป็นไม่ได้มีอะไรเป็นคนธรรมดา แต่สมมติได้แบบรู้จักเขาจริงๆก็จะรู้ว่าเขาก็มีความพิเศษในตัวเขาอะไรอย่างงี้
อืม มีบุคคลตัวอย่างไหมลูกแบบที่เราได้รู้จักเราอะเหมือนภายนอกเขาจะเป็นคนธรรมดาแต่เราแบบพอรู้จักจริงๆแล้วเออเขามีความพิเศษเหมือนกัน
เมสซี่ไหมพี่
ได้ครับเมสซี่ก็ได้ครับ
ได้
อ๋อเมสซี่คือบุคคลเลย
ก็ อาจจะเป็นแบบดูเหมือนนักบอลธรรมดาด้วยบางทีแต่จริงๆเขาพิเศษ
ใช่ เออเห็นไหม ต้อง
เอออ่ะพี่โพบแล้วลูก
เพื่อนคนหนึ่งที่ผมสนิทมากๆเคยบอกครับว่าเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราอยู่ด้วยคือความรัก ต่อเมื่อในวันที่ มันไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้พิเศษอะไรแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเรามีความสุขกับเขาครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยในวันที่แบบมันธรรมดาแต่พออยู่กับคนนี้มันกลายเป็นว่า วันธรรมดามันก็พิเศษแล้ว
อุ้ยคนไหนลูก
เมสซี่ฮะ
อ๋อ
ถูกต้อง
คือเมสซี่ต้องยกให้เลยว่าเขาเป็นคนบุคคลธรรมดาที่แสนพิเศษใช่ไหมลูก
เออ
ที่นะโพลีแคทฝากมา
ฟังมาถาม
ฝากมาถาม
อืม
อืม
กับเพลงเวลาเธอยิ้มเนาะ
ลมแชม ลมแชมใช่ไหมฮะ
คนละเพลงอันนั้นเพลงใหม่
ไม่ใช่ลูกคนละเพลง เวลาเธอยิ้มคือเขาถามว่า
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้
หนูคิดว่าคนบุคคลแบบนั้นน่ะเป็นแบบไหน
ดอกชงโคฮะ
อ่าทำไมจงโคลูก
เพราะม่วงทองของอำไพฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ใกล้โรงเรียนผมด้วยเดี๋ยวแวะไปหากันได้ฮะ
อ่า
ใช่ 171ครับผม
อาจจะไม่ได้เป็นแบบ ดอกที่ พิเศษหรือว่ามีความหมายฮะแต่ว่าเป็นดอกไม้ที่ ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นมูดเวลานั้นเป็นดอกอะไร
อ่า
เออ
เช่นถ้าวันวาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นดอกกุหลาบ
อ่า
วันธรรมดาทั่วไปก็อาจจะเป็นทิวลิปอะไรประมาณนี้
อืม
อาจจะเป็นดอกทานตะวันครับเพราะว่า
อ่า
แบบ เห็นก็จะรู้สึกว่ามันดูสดใสบานตลอดเวลาดูสดชื่นครับ
แล้วคนคนเนี้ยต้องมีรอยยิ้มแบบไหน
ไงเออ
ยิ้มแฉ่งครับ
ลอง ยิ้มแฉ่งยังไงไหนลองดิ
อืมไหนยิ้มให้ดู
เออ
เออแล้วพี่ผมล่ะ
มา ท่ามกลางดอกกุหลาบหรือดอกทิวลิปเนี่ยเขาจะมีรอยยิ้มแบบไหน
มา รีบของหนูเนี่ย
แบบรอยยิ้มของทุกคนฮะ
ว้า
เฮ้ยเป็นยังไงลูก
ก็เดี๋ยว ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะลองหันไปหากระจกแล้วก็ลองยิ้มให้ตัวเองดูฮะ
เอ้ย ก็
แล้วท่ามกลางดอกชงโคละลูกยิ้มยังไง
โคไปเป็นยังไงลูก
ยิ้มแล้วฮะตะกี้
ไหนยิ้มใหม่ลูก
พี่ไม่เห็นเลยลูกพี่ไม่เห็น
พี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็น
ขออีกทีนะ
3-1ฮะ
เออ
อีกเพลงหนึ่งมาเป็นเพลงนี้
เออ
เพราะเมื่อกี้
คือน้องได้เคยฟังปะ
ไม่อ่ะเออไม่รู้ว่าจะเคยฟังไหมแต่ว่าให้ตีความประโยคต่อไปนี้
บังเอิญพบทานตะวันเก็บเอาไว้ให้ใครคนหนึ่งคนที่สำคัญบังเอิญฉันมีของขวัญเก็บเอาไว้ให้ใครสักคนคนที่เหมือนกัน
คิดว่าคนคนนั้นคนที่จะได้รับดอกทานตะวันกับของขวัญเนี้ย
นั้น
จะต้องเป็นคนแบบไหน
พี่เอเชียเลยละกันเพราะว่าพี่เอเชียเมื่อกี้พูดว่าดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันเออ
ก็คงต้องเป็นคนที่สดใสยิ้มตลอดเวลา มองแล้วไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยครับ
อื ม
อ่ะพี่ภพล่ะ
คิดว่าต้องเป็นคนที่รักตัวเองมากพอแล้วพร้อมที่จะมอบความรักให้คนอื่นครับ
กิดลูก
พี่กินมาคนสุดท้ายมาพี่ขอจึ้งเลย
เป็นคนยังไงก็ได้ฮะขอแค่เป็นคนดีก็พอ
เออ
อ่า
ใช่ไหมล่ะลูกตอนนี้เราใกล้เสร็จกันหรือยังมา
ผมเสร็จแล้ว
ก็เสร็จได้ตลอดเวลาฮะ
เออพี่เอเชียเสร็จยังลูก
ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อ่ะงั้น พี่ภพ
คือตอนที่พี่เขามี color palette มาให้เลือกเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมเลือกโทนสีที่ว่ามัน feel แบบ เขียวเทาขาวฟ้าฮะ
อ่า
เอามีสีอื่นด้วยเหรอ
แล้วทีนี้เนี่ยพอผมเผลอทำตัวแม่แบบพัง
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราเอาจากที่ palette ที่เรามี ซึ่งมันก็ออก feel ว่าแบบท้องฟ้าท้องฟ้า ต้นไม้ต้นไม้พุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะธรรมชาติก็เลยทำอย่างสุดความสามารถฮะ ทุกคนอาจจะมองไม่ออกแต่ว่าไม่เป็นไรฮะผมมองออกเอง ก็จะมีแบบพุ่มไม้มีดอกไม้ขาวดอกไม้เหลืองที่ยืมมาจากพี่เอเชียพี่กีดสี
อ้าว
แล้วก็มีของแต่ว่าของพี่เอเชียเนี่ยคืออาจจะเนียนกับไปสีเนียนกับสีเหลืองฮะก็เนียนกันไปปั๊บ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 ก็คือดอกไม้ยืมเอ้ยตัวดอกไม้ยืมทั้งคู่แต่ว่าตัวพุ่มไม้กับต้นไม้ก็คือตัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีเทาๆฮะแล้วก็มี ลายเซ็นซ่อนไว้อยู่ตรงด้ามจับ
อืม
แล้วก็วาด pattern ด้ามจับแล้วก็ตัวลาย pattern เนี่ย จะ วนไปรอบๆฮะจนกลับมา pattern ด้านล่างแล้วก็มีอีกนิดนึงคือกิมมิคลายนิ้วมือใช่เป็นรูปหัวใจอุ้ยพี่ดูออกเลยเหรอตอนแรกผมไม่กล้าพูดเพราะเผื่อดูไม่ออกแต่ว่าเป็น ลายนิ้วมือรูปหัวใจฮะ
วันนี้พี่กิตทำลายอะไร present แก้วหน่อย
ทำตาม feel ฮะ
feeling ของหนูวันนี้เป็นยังไงลูกพูดให้พี่อธิบายให้ฟังหน่อยพี่อยากรู้
ง่วงฮะไม่ใช่ feeling แบบอู้ ตัวอู้อู้ baby จะไปด้วยกันอู้ <laughs> นะฮะไม่รู้เหมือนกันฮะวาดไปเรื่อยเลยสมองไม่แล่นเท่าไหร่วันนี้
อันไหนมาโชว์
ครับผม
อ่ะลองโชว์รอบๆว่าแต่ละจุดเป็นยังไงเป็นยังไง
รอบ
นะครับ
ไม่ต้องไปใกล้ลูกกล้องกล้องหนึ่ง
ไม่ โชว์
อ๋อโชว์ตัวเอง
วันนี้ก็แต่งมาในธีมขาวดำครับ
อ๋อ
ใช่แก้วเหมือนสีชมพูฮะ เฮ้ยหรือตาบอดสีวะ
มันยังไม่ได้อบลูก
อ๋อเหรอฮะต้องอบก่อนนะพี่
มันเป็นสีขาวต้องเอาไปอบอีกรอบหนึ่ง
สิ่งแรกที่วาดออกมานะฮะก็คือ ไอ้นี่ฮะ เป็นหน้าคนฮะแต่ผมทำขาดก็เลยได้ออกมาแค่นี้จริงๆก็ตอนแรกปากแหว่งฮะก็เพิ่มปากเพิ่มตาให้กลัวเขาแบบไม่มีข้าวกินไม่มีปากกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็น
เว
อันนี้ครับก้อนเมฆผม เป็นอันเดียวที่สามารถทำได้ออกมาสวยแบบน่าจะครบแบบสมบูรณ์แบบสุดแหละแต่นึกเลยไม่ออกจะเติมอะไรดีก็เลยเติมตัว K ไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือน สาหร่าย หรือแบบหินย้อยอะไรเงี้ยอยากวาดไม่มีอะไรเฉย อันนี้ก็เป็นอีกอันเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าวาดนี้มาสวยดีก็เลยขอเพิ่มอีกอันแล้วกัน แต่สีไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะแบบสีกลมกลืนขอบแก้วฮะ feel เลอะมันแก้ไม่ได้ก็เลยทำให้เลอะให้หมดเลยอันนี้เป็นแก้วเหมือนกันฮะคิดอะไรไม่ออกตอนแรกจะวาดแก้วแล้วอันนี้ก็อย่างสุดท้ายฮะไม่รู้จะเพิ่มอะไรแล้วก็เลยเพิ่มก้อนเมฆอีกอันหนึ่ง เพื่อให้เป็นแบบ feel mood and tone ความสว่างไสวแก่โลกใบนี้ฮะ
มาถึงพี่เอเชียแล้วลูก
ก็จะมี ดอกไม้แล้วก็ก้อนเมฆฝนตก กับต้นไม้ครับ
ทำไมถึงเป็นก้อนเมฆฝนตกลูก
ก็คงเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถึงแบบในวันที่มันแบบหม่นหมองฝนตกฟ้าครึ้มอะไรอย่างนี้เราก็ยังแบบยิ้มได้ดอกไม้ก็ยังบานได้อะไรเงี้ยครับฟ้าครึ้มอะไรอย่างนี้เราก็ยังแบบยิ้มได้ดอกแบบคือคนเราก็ต้อง ผ่านอะไรอย่างนั้นไปบ้างเพื่อที่จะยิ้มที่จะมีความสุขได้ ครับ
นี่นะครับคือแก้วเพชรของเรา
โชว์หน่อย อืม
ก็สนุกมากนะครับก็ถือว่าเป็น experience ใหม่ๆเพราะว่าพอดีผมก็ไม่เคยทำเพียงแก้วด้วย ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครับ
ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันฮะก็ดีใจที่ได้มาทำกับเพื่อนๆครับรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์กับอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ครับว่าเด็กสายวิทย์คณิตก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้
อร่อยฮะ ใช่ ต้องมาลองกินกันนะสนุกฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีมาก ได้มาแบบเปิดสมองกับอะไรใหม่ๆเหมือนเราเริ่มต้นมา เกิดมาครั้งนี้ก็แบบได้ เพ้นเลยแล้วแบบตุ้มตุ้มตุ้มสมองถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีมากผมคิดว่า very good อะเอ้ย very good ฮะ ก็มาลองทำกันได้ฮะเพื่อแบบบางคนมีจินตนาการที่ เลิศ
ก็เราเพ้นแก้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาเอาไปอบประมาณ
ครับ
2 อาทิตย์ก็จะได้แก้วจริง แล้วเดี๋ยวพวกผมทั้ง 3 คนนะครับ
โอ้ พอที่แล้ว
จะเอามาอวดให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะครับ
ครับนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปลงวันวาเลนไทน์ครับงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เราไปเดินถ่ายรูปเล่น แล้วก็ไปดูวิวสวยๆในร้านกาแฟนี้ดีกว่าแต่ผม น่าจะไปกินต่อครับผม เอาเป็นว่า
ไปกันดีกว่า
ไปครับ
ครับก็นี่จะเป็น Exhibition Behind the Cup ของคุณลินพี X กับทางร้าน Lowy BKK นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่นี่จะเป็นแบบ feel แบบมินิพิพิธภัณฑ์นะฮะที่แบบจะมี ศิลปะต่างๆของทางคุณลีพีนะครับที่เอามาจัดแสดงเล็กๆน้อยๆครับผม งั้นเอาเป็นว่าพวกเรา3คนขอตัวไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะฮะ
พี่เชียร์รู้ไหมฮะว่าทำไมทุกรูปถึงมีแก้ว
เพราะว่า มันคืองาน Behind the Cup
เฮ้ยถูกต้องซึ่ง อันนี้ฮะ ผมว่าน่าจะคือทีเด็ดของ Exhibition ลิ้นพวนประภาพันธ์ ตัวนี้ฮะ
ครับ
เพราะว่าตัวชื่อของป้ายนี้ลองดูนะฮะ ชื่อ Behind the Cup เลย มูดเหมือนที่เรานั่งเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับก็ชิลๆ
ตัวอันนี้ก็เหมือน น่ารักมาก
ชอบสีอันนี้
เพราะอะไรครับ
มัน บอกไม่ถูกอ่ะ มันสวย ไม่รู้อ่ะชอบเนี้ย
ซึ่งถ้าสังเกตนะฮะ สีคล้ายกับที่ทาเมื่อกี้เลย Color ใช่ color pattern เดียวกัน เสียดายนะฮะสีนี้หมด ถือว่าเป็นสีที่ยอดฮิตมาก ซึ่งมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นแบบ feel แบบวาดบนกระจกและทีนี้สมมติถ้าผนังเราสีดำเนี่ยก็จะให้ mood หนึ่งสีเทาก็จะให้อีก mood หนึ่ง พี่เชียร์ชอบอะไรฮะ
น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ชื่อว่า
ทำไมฮะ
Match Matcha
อุ้ย
ชอบโทนสีที่ใช้ครับ แต่จริงๆถามว่าแบบทุกงานก็สวยหมดเลยเพราะว่า เหมือนเขาโชว์ให้เห็นว่าแบบมองผ่านไอ้ตัวแก้วนี้ไปเนี่ยมันออกมาเป็นคนละสีก็อาจจะให้คนละอารมณ์อะไรเงี้ยครับ อาจจะเป็นแมทช์กับสีอย่างอันนี้เป็นมัทฉะก็ชาเขียวพอมองผ่านแก้วไปก็เห็นเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นมุมมองผ่านแก้วอันนี้ Coffee Thought ก็มองผ่านกาแฟก็ออกมาเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ครับ
คือตัวแต่ละชื่อของตัวศิลปะเนี่ย ก็จะเบส จากสีหลังแก้วอย่างเช่นตัวนี้
กับ ชื่อเครื่องดื่ม
ใช่ตัวนี้สีเขียวก็จะ behind you matcha ตัวนี้น้ำเงินก็ behind you tonic อันนี้ก็ coffee แต่ว่า
Coffee ก็สีน้ำตาล
น้ำตาล
เป็นสีภายในภายนอกอะไรอย่างนี้
ลายเส้นเป็นไง character เขา
ชัดเจนครับลายเส้นแต่ละอันก็ชัดเจนว่าแบบ ดูก็รู้ว่ามาจากคุณลินพีไม่ว่าจานไหนหน้าตาออกมาคือดูออกหมดเลยแบบมี character ที่ชัดเจนมาก
ก็อย่างที่รู้กันนะครับเวลาที่เราไปชม exhibitions เนี่ยเขาห้ามจิ้มงาน แต่ที่นี้สามารถจิ้มแก้มได้
ยังไงลูกอืม
ใช่ครับ
โชว์นะฮะ
แกล้งตัวเองอย่างเดียวเหรอ
แกล้งคนอื่นก็ได้
แล้ว
แล้วพี่กิตเหรอ
snap snap อยู
<laughs> snap
่
ได้อยู่
snap อยู่
เขาให้แสดงด้วยใช่ไหมลูก
เพราะว่าถ่ายรูปได้ครับ
ถ่ายรูปได้ฮะ
ก็วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ที่เราได้มาทำเวิร์กช็อป paint แก้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้นะครับเป็นไงบ้างถ้าดูแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าชอบอะไรบ้างใน ที่แห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
แล้วก็ Friday Holiday EP หน้านะครับ อยากให้ใครมาทำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็รอรับชมได้เลยครับสำหรับวันวาเลนไทน์นี้ เรามีคำพิเศษพิเศษมาให้ทุกคนด้วยครับ
ในท้ายนี้ขอให้ทุกคน รักตัวเอง รักป๊า รักหมา รักฟ้า รักปลา รักซากุระครับ
เนื่องจากว่าช่วงนี้ PM 2.5 เยอะนะฮะ แต่อยากบอกว่าไม่แพ้หรอกฝุ่น แพ้คุณมากกว่า
ส่วนเนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับ ก็รักเราไม่ต้องเปย์แค่ทุ่มเทและใส่ใจครับ และแน่นอนครับก็ EP นี้ก็ขาดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีร้านสวยๆ แบบนี้ก็ต้องขอบคุณทาง l o w i BKK ที่ให้มาทำเวิร์กช็อปกันนะครับ ก็ใครสนใจอยากมาทำเวิร์กช็อปก็สามารถ มาง่ายๆ เข้าซอยปั้นอยู่ข้างวัดแขก อยู่บนตึก S&B Tower ขึ้นบันไดหนีไฟขึ้นชั้น 2 ก็ถึงร้าน l o w i BKK เลยครับ
ยังไงก็วันนี้นะครับพวกเรา 3 คนนะครับ ก็ฝากติดตาม Friday Holiday EP ต่อ ๆ ไปด้วยนะครับผม
อย่าลืมติดตามพวกเราในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
ก็วันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย